ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีจีรสรรแก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล และโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจเอกสุกิจ อรุณฤกษ์ถวิล รองผู้บังคับการจราจร พันตำรวจโทไพฑูรย์ คดกฤษ รองผู้กำกับ 6 บกจร และเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ รับมอบกระเป๋ายา เครื่องยาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ ให้กับตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริ เพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุทางท้องถนน อีกทั้งปฐมพยาบาลเบื้องต้น หญิงคลอดฉุกเฉินบนรถ ตามที่เป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 จากโรงพยาบาลพญาไท 3 โดยคุณสุภกร พะวันนา ผู้อำนวยการบริหารการตลาดเครือข่ายพญาไทเปาโล คุณณัชชานันท์ นิธิโชติวรพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโรงพยาบาลพญาไท 3 และคณะ ณ ลานอเนกประสงค์กองบัญชาการตำรวจนครบาล